สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้มาเบิ่งเพิ่นบอกว่าวิ่งบนรัฐบาลมาได้ 10 หน่วยเนาะค่ะ มาเบิ่งงวดที่แล้ว 10 หน่วยรัฐบาล 024 มา 2 เนาะพี่น้อง ออก 812 งวดนี้ 802 ตัวใดสิมาว่าซั่นพี่น้อง มักตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามา ยายไพยังบ่ทันมีเวลาว่างเด้อพี่น้องจ้า ไปตอบคอมเมนต์ คอมเมนต์เข้ามาไว้ก่อน เดี๋ยวยายไพมีเวลาว่างเดี๋ยวเข้าไปตอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปากกาสองสีก็ลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง แผ่นนี้มาครบบนว่าซั่นพี่น้อง แอดปูลาวให้มาเนาะจ้ะ มาเบิ่งเพิ่นจับให้เลยเนาะพี่น้อง สามตัวบนอยู่ที่ 652 672 650 670 สองตัวเทิงอยู่ที่ 52 50 72 และ 70 มักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้พี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดปูเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดบ่ทันพ้อเขียนคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวยายไพไปอ่าน แล้วก็จะลงสรุปข้อมูลให้เทื่อเดียวมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะ อาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลบอกว่าสามตัวอยู่ที่ 931 367 369 397 สองตัวบนอยู่ที่ 13 31 67 69 96 และ 97 เนาะค่ะ เพิ่นสิกลับให้เพิ่นอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางล่างเพิ่นบาดพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 77 จับลูกปิงปองพญานาค บ่แม่นแนวทางล่างเนาะพี่น้อง 77 771 และ 71 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดจวดจาดกับเบิ่งนำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทาง 10 บน 10 หน่วยบน แอดสตางค์พี่น้อง เพิ่นให้มาเนาะจ้า 61875 61875 มาตัวเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอดสตางค์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดน้ำค้างเนาะค่ะเนาะ แอดน้ำเพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า เด่น2กับ5เนาะจ้ะ265เอ้ย256 259 325 2ตัวอยู่ที่25 26 29 56และ59อันนี้คือแนวทางของแอดนำค้างเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางแอดนำค้างก็จังแคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องแอดหลวงพระบางว่าสั่นซื้อเพิ่นเนาะค่ะ แอดหลวงพระบางว่าสั่นมาเบิ่งว่าเพิ่นให้หยังมาเด่นเก่าได้พี่น้อง97 96 697เนาะค่ะ มี90 07 06 76 097 096 076ชุด วินเพิ่นนี่0697เนาะค่ะสำหรับแนวทางของหลวงพระบางเนาะพี่น้องเนาะมากระจังพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าบนมาแน่นอน1กับ7ว่าซั่น1กับ7มาแน่นอนฟาด ฝากไว้ไอฝากดูไว้ได้ฟาดได้อีหยังวะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะเว้ยมันก็สูงใหญ่อยู่
แม่นบ่
แมน ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเงินเทวดา ผู้ใดสิบ่อยากได้1ตุลา66มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะฟาด6 3 6 7 6 7 3 7 1 7 6 3 6 1 4 3 7 9 6 7ข้างล่างเด่น1เน้น8 1 7 1และ4 1บนล่าง6 2 6 3 1 3 6 7 8และ8 9พี่น้อง
โอ้ยสั่งปิดสั่งหา
สำหรับแนวทางของ เงินเทวดาผู้ใดสิบ่อยากได้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะจ้า แนวทางของศิษย์หลวงพ่อแดงว่าซั่นพี่น้องศิษย์หลวงพ่อแดงมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่า ตัวเน้นเพิ่นวิ่ง7กับ0เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเลขตารางเพิ่นมี8 5 7 9 3 0เด่นอยู่ที่0 7 8 7 0 7030เนาะค่ะแล้วก็2ตัว3ตัวรองเพิ่นสิเป็น930เนาะจ้ะ5309 87และ27สำหรับแนวทางศิษย์หลวงพ่อแดงเนาะค่ะเอามากระจังจวดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง10ล่างแอดกัปตันพี่น้องแอดกัปตันเพิ่นบอกว่า10ล่างตัวเดียวแค้นๆคือ0หาอย่างมาใส่0ถ้า0ตัวเดียวก็จะชนกับแอดหนูน้ำเนาะค่ะเนาะ แอดหนูน้ำเนาะค่ะผู้ใดมากระจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นชื่อว่าหนูน้ำทิพย์ล่ะพี่น้อง แต่ว่ายายไพเห็นเขียนเป็นว่าหนูน้ำซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดซักดาเนาะค่ะเนาะ3ตัวบน 816 2ตัวบนเน้นคือ 160618 เป็นตัวรอง18พี่น้องยายไพขอปูเมื่อวานนี่ยายไพสิเว้าให้ฟังแต่มันปาฏิหาริย์หรือแม่นอีหยังแอดบักหลาให้ตามเล่ามาเนาะพี่น้องเนาะ สิเว้าให้ฟัง อันนี้เมื่อวานเจอกับยายไพคักๆบ่เคยเป็นก็ได้เป็น แอดบักหลาให้ตำลาวเมื่อวานมา44 45 47 บาทที่นี่ยายไพ่ลองไปจิ้มยายไพ่ลองไปซื้อน้ำเบิงเนาะไปจวดน้ำเบิงไปจวดผิดพี่น้องซื้อจวด44 45 40เบิงพี่น้องเคยเปลี่ยนยายไพ่ก็เลยบอกว่า ถ้าเพิ่นให้มื้อนี้ยายไพ่ก็เลยไปขอเลขน้ำเพิ่นน้ำปูเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพ่ก็เลยหมาน40เมื่อวานมือพาไปพี่น้อง มาเบิงบัดยายไพ่ก็เลยไปจุดธูปน้ำปู จุดธูปได้181เนาะค่ะสำหรับยายไพ่ขอปู่ธูปปู่งวดนี้ผู้ใดมาก็จังจวดนำเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะเหมือนงวดที่แล้วยายไพ่ได้จุดได้182เข้าตัวได้พี่น้องงวดนี้ได้181เนาะจ้ะ ยายไพ่จุดเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะมักจังจวดจาดนำ พูดให้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เด่น2ตัวล่างแนวทางของแอดลัดเนาะจ้ะ06 56 36 และ 63 มักกับพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดลัดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์มงคลชัยเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่นล่างงวดที่แล้วเข้า 46 เนาะจ้ะงวดนี้เอาตัวเด่นเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเน้นอยู่89กับ81เนาะค่ะเนาะตัวรอง 80 70 71และ79อันนี้คือแนวทางล่างเพิ่นเนาะค่ะยายไพ่กลับไปได้ลอตเตอรี่มาใบเดียวพี่น้อง81 181บ่มีดอกได้ตั้งแต่81ได้781เนาะค่ะพี่น้องไปลอตเตอรี่มาได้แล้วก็ให้แม่ค้าดึงให้653พี่น้อง เพิ่น แต่มันก็สูงได้ละเฮ้ยใหญ่กว่ากันอยู่ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดปิยะเนาะค่ะแอดปิยะไหมาเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่6และ7 2ตัว6 7 7 1 6 1เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของแอดปิยะเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งชุดพิเศษเน้นๆ67กับ61เนาะค่ะให้มักนำในแอดปิยะกะแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลอตโต้แมทริกเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นงวดนี้อยู่ที่9และ3ผู้ใดมักแนวทางลอตโต้แมทริกแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนึงเป็นแนวทางชุดตัดชุดเน้นของอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะ จากหน้ากระดาษหนึ่งตัดลงมาเหลือครึ่งหน้ากระดาษเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง พันข้าวเหนียว เพิ่นเน้นมาให้มาเบิ่งว่าเพิ่นเน้นตัวใด 91 95 98 71 75 78 เน้นมาเท่านั้นพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสุวรรณ คู่โต๊ดข้างเทิงว่าสันแอดสุวรรณเราว่า เราฟันหนึ่งมาเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 04 05 06 34 35 36 24 25 26 14 15 และ 16 อันนี้คู่โต๊ดบนแอดแสงสุวรรณเนาะพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนสีเกตพี่น้อง เด่นบนล่างตัวเดียวเนาะค่ะ งวดที่แล้วเด่น 6 มา 6 ล่างเนาะจ้าเนาะ งวดนี้เด่น 1 1 จะมาบนหรือจะมาล่างว่าสั่นเนาะ คนสีเกตเนาะค่ะ พอยายไพ่อีกสองคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางถนนสายบางนาตราด เน้น 972 405 กับ 244 เป็นตัวรองข้างล่าง 58 52 59 เน้น 58 เนาะค่ะ อาจารย์สมยศหรือว่าถนนสายบางนาตราดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดนางฟ้าวาสันพี่น้อง แอดนางฟ้าไหมาเพิ่นบอกว่าเด่นบน เด่นบน 2 กับ 7วาสันพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้แคปหน้าจอเลยพี่น้อง ชุดพิเศษ 3 ตัวทึ่งของสกของแอดกิจเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอได้เลยยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิงตำไทยสายวิ่งลูดมาได้บนล่าง อันนี้ลงไม้ใบจากใบสีฟ้าจะมาเป็นใบสีโอรสหรือว่าอันงวดที่แล้ววิ่งหลุดเนาะค่ะ งวดนี้0กับ1เด่น0รอง1เนาะค่ะเด่น1รอง0เนาะค่ะ คอคนค้นสูตรพี่น้องจ้าสูตรนี้จวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทาง 3 ตัวบนแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะ เพื่อนบอกว่า1กับ7มาแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่า 4 7 2 7 3 7 เน้นเน้นเด่นเด่นก็คือ 0 7 1 7 1 0 7 2 0 7 2 1 7 3 0 7 3 1 7สำหรับแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ายายไพ่กะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า